สวัสดีครับพบกับเพจ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียนะครับ วันนี้อยู่กับสันขวานเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ยาง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาให้ดูว่าวิธีการสังเกตยางเนี่ยสังเกตยังไงนะครับ ว่าควรจะเปลี่ยนตอนไหนอายุของยางของมันจริงๆเนี่ยนะครับใช้ได้มากที่สุดเนี่ยประมาณ 2-3 ปี อยู่ที่การใช้งานของเราด้วยอันดับแรกเลยนี่ผมให้ดูปีก่อน ให้สังเกตปีตรงนี้นะครับ ปีการผลิตนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นวัน ตัวที่ 2 นี่คือเดือน และตัวที่ 3 ที่ 4 เนี่ยจะเป็นปีพศนะครับ ก็คือสำหรับยางตัวนี้นะครับ ผลิตวันที่ 5 เดือน 1 ปี 2022 เป็นยางมิชลิน และวิธีการดูยางอีกตัวหนึ่งดูง่ายๆ ใช้สายตาตัวเองดูเลย ให้สังเกตร่องยางแบบนี้นะครับ ถ้าร่องแบบนี้มันยังลึกอยู่ครับ มันยังใช้ได้อีกนานเลย มาดูตรงนี้ครับ นี่ฮะ เห็นสังเกตร่องตรงนี้ไหมครับ นี่ครับจะต่างกับคันเมื่อกี้นะครับนี่ฮะคือยางเนี่ยมันโล้นแล้วเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าใช้งานได้ประมาณไม่เกิน 2 เดือน แนะนำให้เปลี่ยนยาง ตรงนี้นะครับของเราก็จะมียางแท้จาก Honda เลย ที่ติดมากับตัวรถเลย มีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น V Rubber อันดับ 2 นะครับเป็นยาง IRC ก็ยางมิชลิน แล้วก็ยางดันลอปชอบลายไหนสนใจลายไหนก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยครับสำหรับวันนี้สันขวานต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ